เจ็ดราศีงวดนี้รวยนะครับสำหรับมีเกณฑ์ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่นะครับและมีโชคแบบฟุกฟุกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชิงรางวัลอะไรก็ตามนะครับ ราศีแรกนะครับได้แก่ราศีมังกรได้ไพ่ชาลอต ชาลอตเป็นไพ่ฟันธง ในเรื่องของลอตเตอรี่ธนาคารออมสินธกสกองทุน จะมีโชคลาภก้อนโตแน่นอนนะครับ ราศีต่อไปนะครับราศีมีนได้ไพ่สิบถ้วย หมายถึงโอกาสของการสมหวังแบบต่อเนื่องในโชคลาภ เขาเรียกว่าติดต่อกัน เป็นคนที่มีดวงทางด้านนี้โดยตรงเลยครับนะครับราศีต่อไปครับราศี มิถุนรอโอกาสฟันธงรางวัลใหญ่เงินก้อนโตเจ็ดหลักครับ นะและราศีต่อไปนะครับราศีสิงห์ราชินีถือเหรียญนั่งบัลลังก์ คนจะรวย จับอะไรก็รวย นะครับจับเลขตองศูนย์ก็ถูกรางวัลใหญ่ได้ จับเลขตองเก้าก็ถูกรางวัลใหญ่ได้เพราะฉะนั้นราศีสิงห์เป็นราศีมหาเฮงด้านโชคลาภโดยตรงนะครับราศีกันย์ได้ไพ่เก้าเหรียญมักจะมีโชคจากทรัพย์สินมรดกในเรื่องของที่อยู่อาศัยเช่นมาจากบ้านเลขที่บ้าน นับมาจากคอนโดมาจากการนอนโรงแรมมาจากการไปอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของห้องพักและที่อยู่อาศัยนะครับจะนำโชคเลขก้อนใหญ่มาและต่อไปนะครับราศีตุลได้ไพ่หกเหรียญนับหกเหรียญเป็นไพ่โชคลาภมาจากการทำบุญในช่วงตัวเลขของเทศกาลทอดกฐินก็ตามนะฮะทอดผ้าป่าก็ตามให้ดูตัวเลขนั้นไว้จะนำโชคเงินก้อนใหญ่เข้ากระเป๋าตุงเลยครับ นะครับราศีสุดท้ายราศีพฤศจิกนะครับเป็นราศีแห่งโชคลาภที่เขาบอกว่าโชคชะตามนุษย์แค่เดินออกจากบ้าน ไปอีกจังหวัดหนึ่งก็จะมีโชคใหญ่เขาเรียกว่าการเดินทางเพื่อเปลี่ยนดวงชะตาข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อเปลี่ยนดวงจะสมปรารถนาโชคก้อนใหญ่อย่างแน่นอนครับจากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับสวัสดีครับ